สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่หน้าแปลงที่ดิน 65 ตารางวานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็เราปรับถมที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำรั้วแนวแปลงแนวเขตของแปลงทั้งหมดให้ด้วยนะคะ ซึ่งใครที่ผ่านเข้ามาก็จะสามารถมองแปลงนี้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งเราทำเอาไว้ให้ค่ะ เพื่อให้แบบว่าเห็นภาพที่ชัดเจน แล้วก็เพื่อให้สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆ แล้วก็วางแผนในการทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆ หรือแม้กระทั่งวางแผนในการที่จะ เก็บไว้ในระยะยาวก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าทำรั้วไว้ให้แล้วเรียบร้อย มีแนวเขตแนวแปลงให้แล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของเราซื้อที่ดินหนึ่งแปลงเราได้อะไรบ้างนะคะ ก็ตามหัวข้อเลยค่ะ แน่นอนแล้วค่ะว่าที่ดินหนึ่งแปลงกว่าที่เราจะเก็บตังค์ซื้อได้ใช่ไหมคะมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเนาะบางท่านนะคะแต่สำหรับบางท่าน ที่ซื้ออยู่บ่อยๆ แล้วก็มีงบประมาณที่ไม่จำกัดค่ะอาจจะแบบว่ามองข้ามอันนี้ไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่แบบกำลังจะเก็บตังค์ซื้อ หรือว่ากำลังจะซื้อแปลงแรก หรือแม้กระทั่งแบบซื้อแปลง2แปลง3เนี้ยค่ะก็น่าจะเข้าใจดีว่าการซื้อที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องได้ที่ดินอย่างเดียวเนาะคือเรื่องที่ดินนะคะมันเป็นเรื่องแบบโอเคได้มาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่าในเรื่องของเวลาที่เราซื้อที่ดินหนึ่งแปลงค่ะหรือเราได้ความภูมิใจนะคะ ความภูมิใจในที่นี้ก็คือว่า กว่าที่เราจะสะสมเงินก้อนหนึ่งเพื่อมาซื้อที่ดินหนึ่งแปลงอะค่ะเราต้องทำงานเราต้องเก็บตังค์เราต้องเก็บหอมรอมริบเราต้องเสียสละในการที่จะไม่ซื้อบางสิ่งเพื่อจะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้อะค่ะนี่คือเป็นสิ่งแรกเลยที่เราได้ก็คือได้ความภูมิใจนะคะ ที่นอกเหนือจากได้โฉนดที่ดินนอกจากได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นนะคะ ก็คือความภูมิใจเป็นสิ่งแรกที่เราได้แล้วก็ความภูมิใจในนี้ค่ะ มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งการที่จะเริ่มต้นในการที่จะเก็บเงินมากขึ้น เพื่อจะซื้อแปลงที่ใหญ่ขึ้น เพื่อจะซื้อแปลงที่ทำเลดีขึ้น เพื่อจะซื้อแปลงที่สามารถทำกำไรได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือเป็นเบื้องต้นที่เราได้หลังจากที่เราได้ที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ และมากไปกว่านั้นนะคะ สิ่งที่สองที่เราจะได้ก็คือได้การกล่าวถึงได้การกล่าวขวัญแบบนี้ค่ะ ได้การกล่าวถึงในที่นี้ก็คือหมายความว่าสมมุติว่าที่ดินแปลงนั้นมันถูกประกาศขายอยู่แล้วเราเกิดไปซื้อมาแล้วเราเป็นเจ้าของปุ๊บเนี่ยค่ะ การกล่าวถึงหรือการกล่าวขวัญนี้ก็จะเหมือนว่าเอ้ยที่ดินแปลงนี้มีคนซื้อไปแล้วนะนายกอไก่ซื้อไปแล้วเฮ้ยเขามาถึงเขาซื้อไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะนี่มันคือเป็นเหมือนพลังใจแล้วก็เป็นเหมือนกำลังใจในการให้เราแบบว่าเฮ้ยเราซื้อที่ดินแปลงนี้นะมันเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งที่เราได้อันนี้มาก่อนใคร มันเป็นความดีใจอย่างยิ่งที่เราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ ที่ดินที่มีคนสนใจเยอะแต่สุดท้ายเราได้เป็นเจ้าของแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นสิ่งที่ได้นอกเหนือจากการ การที่เราถือโฉนดแปลงนั้นเอาไว้นะคะ เป็นความภูมิใจทุกคนต้องลองแบบว่าลองเป็นเจ้าของที่ดินสักหนึ่งแปลงนะคะ เราจะรู้ว่าความภูมิใจที่เราได้ตรงนั้นมานะคะ มันจะเป็นบ่อกเกิดแห่งพลังใจบ่อกเกิดแห่งการที่จะสามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นมากกว่าที่ดินหนึ่งแปลงเนาะเพราะว่าที่ดินหนึ่งแปลงอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราสร้างบ้านแน่นอนเราก็ได้อยู่คนเดียว แต่ถ้าเราสร้างห้องเช่าเราก็อาจจะมีผู้เช่า2คน3คนอยู่ในนั้นถูกไหมคะ แล้วก็สามารถทำเงินได้รายเดือนได้ทำเงินรายวันรายเดือนได้ แต่ถ้ามากไปกว่านั้น เราสร้างที่ดินแปลงนั้นไว้ให้แบบว่าไม่ได้ปล่อยเช่าเป็นรายเดือน เราทำเป็นคอนโด มันก็จะมีผู้คนเข้ามาอาศัยในนั้นที่มากขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ที่ดินหนึ่งแปลงสามารถจะสร้างมูลค่าให้กับเราได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็อยากส่งเสริมให้ทุกท่านนะคะ ลองเป็นเจ้าของที่ดินสักหนึ่งแปลงดูก่อน เริ่มต้นอาจจะแปลงเล็กก็ได้นะคะ แล้วค่อยขยายเป็นแปลงใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ หรืออาจจะแปลงเล็กแปลงแรกแล้วค่อยแปลงเล็กแปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าแต่ละแปลงที่เราได้มาเนี่ยค่ะ มันก็จะสะสมความภูมิใจ มันจะสะสมพลังใจในการที่ทำให้เรามี กำลังในการฮึดสู้ที่จะเก็บเงินเพื่อจะซื้อแปลงที่2แปลงที่3ถัดไปนะคะ ก็สำหรับแปลงนี้นะคะ65ตารางวาเนี่ยมันเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กคือขนาดเล็กอะค่ะขนาดเล็กที่สำหรับที่เหมาะสำหรับที่จะทำที่อยู่อาศัย เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพัก หรือแม้กระทั่งทำบ้านให้เช่าทำบ้านขายแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งมันเนื้อที่ 65 ตารางวาเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ของบ้านเดี่ยวได้1หลัง บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหรือจะ2ชั้นก็แล้วแต่ค่ะ ขึ้นอยู่กับการออกแบบ ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละท่านนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นทำเลที่ใกล้พลา ใกล้ร้านสะดวกซื้อ ใกล้ที่จะไปนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดหรือแม้กระทั่งจะไปทำงานแถวถนนสุขุมวิทแบบนี้ค่ะ ก็ขับรถไปไม่ถึง5นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็65 ตารางวาราคาอยู่ที่ 750,000 นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นในการที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเอง หรือเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นในการที่จะลงทุนในเรื่องของที่ดินนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงเล็กต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าหลายๆแบบเนาะทั้งกลุ่มลูกค้าที่อยากจะมีสมบัติหรืออยากจะมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองในการเก็บในการซื้อเก็บอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่ดินสามารถเก็บเป็นมรดกตกทอดได้ สามารถเก็บเป็นหลักค้ำประกันได้ สามารถจะเก็บไว้สำหรับแปลงเป็นเงินในอนาคตได้นะคะ อันนี้สำหรับลูกค้ากลุ่มแรกกลุ่มที่2ก็คือสำหรับลูกค้าที่อยากจะสร้างบ้านอยู่อาศัยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเดี่ยวในเขตบ้านฉางอะค่ะ ถ้าขนาด 50 ตารางวาหรือ 60 ตารางวาราคาก็ขึ้นไปประมาณ 2 ล้านไปปลายแล้วถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าอันนี้ค่ะ 65 ตารางวาเราซื้อที่ 750,000 เราสร้างอีกประมาณไม่ถึงล้านนะคะ เราก็จะได้บ้านเดี่ยวสวยๆและ1หลังเห็นไหมคะไม่ถึง 2 ล้านเลยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นราคาที่ถูกทำให้แบบว่า กลุ่มลูกค้าที่อยากจะมีบ้านหลังแรกหรืออยากจะสร้างบ้านเองอะค่ะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งทำให้ที่ดินแปลงเล็กอะค่ะเหมาะสำหรับการที่จะซื้อเก็บเหมาะสำหรับการเริ่มต้นในการลงทุนที่ดินนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แวะเข้ามาเห็นโพสต์นี้ค่ะก็อยากจะแนะนำที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวเราให้เห็น รูปแปลงอีกทีหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราทำรั้วไว้ให้แบบนี้เลยนะคะที่ดินหนึ่ง หนึ่งแปลงคือ 65 ตารางวานะคะ ตรงนี้เลยอยู่ในซอยพิกัดซอยเรือนชมจันทร์นะคะ เข้ามาในซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์ก่อนจะถึงทางเลี้ยวเข้าวัดคลองทรายอะค่ะ ถ้ามาจากทางสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์ค่ะ ซอยนี้จะอยู่ซ้ายมือนะคะ แต่ถ้ามาจากหาดพลาก็ซอยนี้จะอยู่ขวามือค่ะ จะมีป้ายหน้าซอยชัดเจนเลยค่ะ ซอยร้านอาหารเรือนชมจันทร์ค่ะ แล้วก็ ง่ายที่สุดก็คือเลี้ยวซ้ายตรงซอยตรงข้ามร้านอาหารเรือนชมจันทร์ได้เลยนะคะ แล้วก็มาเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ แปลงนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะรายล้อมไปด้วยที่พักอาศัยทั้งหมดนะคะ เหมาะมากทีเดียวสำหรับที่จะทำบ้าน แล้วก็จะซื้อเก็บสำหรับเป็นสินทรัพย์หรือเป็นมรดกตกทอดก็ยังได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ แม้ว่าถนนยังคงเป็นดินนะคะ เราต้องบอกว่าข้อด้อยของตรงนี้ก็คือถนนยังเป็นดินแต่ถนนเป็นสาธารณะนะคะ กว้าง 8 เมตรเลยนะคะ ก็รถสวนทางกันได้สะดวก รถสวนทางได้สะดวกแล้วก็ที่สำคัญเราจอดรถหน้าบ้านหน้าแปลงของเราก็ไม่กระทบกับการสัญจรไปมาบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ก็เลยทำให้ที่ดินแปลงนี้ค่ะ คุ้มค่าตั้งแต่ตอนซื้อเลยนะคะ ใครสนใจที่ดินขนาดเล็ก 65 ตารางวาแปลงนี้นะคะ ราคาแค่ 750,000ค่ะ อยู่พลาบ้านฉางนะคะ สนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ